อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ กลับเข้ามาสู่ลานเก็บของเก่านะ
อ้าวพี่บอยอย่าพี่บอยถอด perk พี่บอยถอด perk
อะไร
เฮ้ยโก้ฆาตกรฆาตกรอยู่ใน
คนละเกมหรือเปล่า
map โก้ฆาตกรอยู่ใน map
นี่เบสเหรอ
พี่ฆาตกรเขาเกิดใครอ่ะอ๋อเดวิด
เฮ้ยหย่อยหย่อยหย่อย น้องหย่อยน้องหย่อยอยู่บ้านเล็กแล้ว
ฆาตกรเดวิด
มาแล้วเจอเจอเจอคนถือไฟฉายไปละ
ฆาตกรตัวไหนชื่อเดวิดบ้าง อุ้ยมันคือเลเทอร์เฟส
ใช่เลทเฟสหย่อยน้องหย่อย
เขา เขายกเรื่องเขายกเลื่อยเขายกเลื่อย เขายกเลื่อยเขายกเลื่อยเขายกเลื่อยเขา เขาเลยเขาลกเลื่อย เขาไล่เบสแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
เขาเจอคน
ครับ ครับผม
เขาชาร์จเรื่อยเขาถือเลื่อยเขาถือเลื่อยแล้วเขารอเขาปล่อยเลื่อยแล้วครับจังหวะนี้
yes no เข้ามาเลยครับจังหวะนี้ผม ให้น้องมันมาใครอยู่ดีพี่เดย์ครับผม
โอ้ยเขาเขา stun โอ้เขาเจ็บเขา stun โดนโดนอะไรวะไม่รู้โดนอะไรอ่ะดูไม่ออก
พี่ลง stream แล้วเหรอครับ มาไม่ทันผมเพิ่งเลิก ว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่เนด้วยครับสวัสดีครับพี่
ก่อนนานมาก
เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับขอบคุณมากครับ
สวยครับ ขึ้นเครื่องแล้วครับผมจังหวะนี้
คนกดติดตามโคตร
บุญมุนวอล์กครับมุนวอล์กมุนวอล์กพัดไม้ไปแล้วครับแผ่นหนึ่งเอื้อ
ทีเดียวพอครับผม
ไม่ใช่ผมเอาเป็นมา
โอ้โห
มันวอล์กไม่ใช่แบบ
อย่างชอบ เลย
เขาฉีกไปแล้วฮะ
อ่าเดี๋ยวนะ
เขาวิ่งตามครับวิ่งตามไปบ้านเล็กครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเล็กครับผมจังหวะนี้
เดี๋ยว มันมันแค้นเองมากกว่าเบส
ใช่บ้านเล็ก
คิดว่าไง
หนึ่ง
อุ้ย
ตกแปลกๆเลย
ทีครับ
ตก
อ๋อฝนตกเหรอพี่
แกตกมีกั้นหน้าต่างปะวะ
ไม่มี
ฝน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 ซาแล้วมาเล่นกันพี่
ไม่มีไม่มี
ฝนซาแล้วมาเล่นวันนี้ได้ยาวๆกัน
เออข้ามตามครับผม
มันตรงนี้ไวจัง ไปแล้วไม้บ้านฟ้า
สวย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 ไม้มันฟ้าไปแล้วไม้มันฟ้า
หนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง ทำไมยืนนิ่งๆอ่ะ ทำไมยืนนิ่งอ่ะ
อ้าว
ทำไมยืนนิ่งอ่ะ
มันโมโหมาก
ไม่ไม่ยืนนิ่งอ่ะเปิดโปรเหรอ
เอา มันให้ฉายแบบเต็มที่เลยอะมันบอกอะ
อ๋อ
บอดจนแบบตามองไม่เห็นเลย
ฉายเลยอะ เออตาบอดแล้วมั้งนั่นน่ะ
จัดเขาแค้นจัดเขาแค้นจัด
หนึ่งเครื่องครับผม จากวันนี้ฮะเบสหนึ่งเครื่องครับไปละ
เออ
โอ้โห
เบสขึงเนื่อง
อย่าโก้ใหญ่พี่พูดผิดบ่อยๆดิ
แค้นจัดเลยเขาแค้นจัดจัดเขาแค้นจัดจัด
โก้เดี๋ยวพี่ก็พูดผิดรัวๆหรอก
ขอบคุณการแชร์ด้วยครับ
เดี๋ยวสักพักพี่จะไม่แกล้งพูดผิดอ่ะพี่จะพูดผิดรัวๆเลย
หนึ่งพัน
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณการแชร์ครับ
สองเครื่องครับ สวยครับ
หาเครื่องไปเวส
เฮ้ยพี่ของเสื่องแล้วเหรอ
ใช่
เบสจุกเหรอ
ใช่เก่งมากโคตรเก่งเลย เดี๋ยวพี่เจอโทเทมสีชมพู
พี่ผมก็เจอโทเต็ม
ใช่เดี๋ยวพี่ถอนก่อนแล้วกันถอนแต้มก่อน
ผมแงะแป๊บหนึ่ง ผมขอแงะแป๊บนะครับ
งั้นโทเทมขาวก็ไปสองอันเหลือทำก็เหลือสามอันนะโอเค
ใครมันเคาะอะไรวะ
พี่หรือเปล่า เพราะว่าไมโครโฟนพี่ตั้งอยู่ใกล้คีย์บอร์ดพี่ยังไม่เปลี่ยนเลยว่าพี่จะตั้งตรงไหนดี
ใช่ เช็คไมโครโฟน โว น
one two one two one two
one two three four five
ไม่ใช่เป็นคนที่เกเร
เกือบแล้วเบสเกือบโดน เบสเกือบแตก
นั่นเสียงพี่คนหนึ่งใช่พี่
เบสเกือบแตกเบสเกือบแตก
นี่แหละพี่อ้ำ <laughs> นี่แหละเสียงพี่อ้ำครับพี่ พี่เนถามนี่เสียงพี่อ้ำเหรอว่างั้น
เหรอ ใช่ มาแล้วเหรอ
พี่อ้ำขอเสียงไหมครับพี่อ้ำขอเสียงไหมครับ
วันนี้เห็นตี้เต็มไง
แคนเบสมากๆ
เดี๋ยวไปกด killer ว่าระดับ
โอเคครับต้องมากนะ
ว่าระดับไม่เจอเลยสักรอบจบแล้ว
แคนเบสจะจัดเลยเขาแคนเบสจะจัด
ใช่แคนมากๆไม่โก้ไม่โก้ไม่ไปละ
ผมจะจัดได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่ง ซ้อมก่อนครับซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ครับ
เสียดายเครื่องนี้จังไม่เสร็จ
เบสห้าเครื่องว่ะจัดไปว่ะ
มีไปแล้วไม้แวร์อิสไม้
ไม่
ไม้หมดแมปแล้วมั้งนะ
สาม
อ่ะยังเพื่อน
สองหนึ่ง อุ้ยสามเครื่องแล้วทุกคนเหลือสอง
เฮ้ย
โทเทมโทเทมถอนไปสองอันใช่ไหมโก้โก้หนึ่งอันใช่ไหมพี่หนึ่งอันเหลือสามเหลือสาม
เฮ้ย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมหนึ่ง ใช่ครับ
อยู่กับเบสแมทเอลทีครับมารับให้เบสทิ้งได้ปะ
มาฮะ
โก้ไปโก้โก้ต้องไปแล้ว
ว่างได้ก่อน
ตรง
เรียบร้อย
พี่อยู่ตรงเครื่องติด
สวยสวยอยู่สวยอยู่เองได้ตั้งสี่เครื่องเลยนะเว้ยเบสแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนมันจะเฝ้าอ่ะ
สี่เลยเหรอ ใช่ไม่มีบอล
คิดว่าไง
แทงหลังกับลูกเองครับพี่แทงหลังกับลูกเอง
โล่
มีพี่มีบอลรถถัง
เขายืนจุ่มเลยครับเขายืนเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่มีบอลรถถังพี่มีบอลรถถัง
มีตาดำเดี๋ยวลากให้เฮ้ยมันมามันมาหาพี่
มามามาดึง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 ดึงได้
มันมาหาพี่เลย
มาดึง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 
<coughs>
มาดึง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 
กี่เปอร์เซ็นต์
ดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดึง
ขอทีขอ
มาดึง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 
อยู่กับพี่นะ
ดึงโอเค
ทีเลยทีเลยครับ
กลับไม่กลับกลับไหมวะ
เฮีย มีฮีไมมีฮีไมสุดๆไปเร็ว
กลับ กลับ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 
มาดิมาดิ
<coughs>
เลเตอร์เฟสอะ เลเตอร์เฟสโอ้โหไม้ โอ้
ใช่
หมดแล้วฝั่งนั้นไม้หมดฝั่งนั้นไม้หมดแต่ว่าไปฝั่ง
ไม้หมดแล้ว เอา
โอ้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 ชิบหาย โอ้ยโอ้ค้างโอ้โอ้โอ้
อุ้ย ทุกคนละครับทุกคนละครับ
โอ้
โก้พี่จะหลุมพี่ไม่เจอโทเทมไฟทำไงดีอยู่หาโทเทมไฟก่อน
ได้เปิดประตูหลังเนินให้ครับเห็นไหมเห็นไหมพี่โก
อ่าอ่าอะไรนะที่
เห็นประตูที่เบสเปิดอยู่ปะหลังเนินเนิน
พูดเรื่องอะไรนะพี่ อ่า หลังหลังเนินประตูเอ่อโอเคทำไมวะ
เดี๋ยวโทเทมไฟ
บอกให้จำตำแหน่งไว้
อ๋อ หลอมหลอมเหรอหลอมเหรอ
ไม่ถอนโทเทมไฟก่อน ถอนไปสองอันเองโทเทม
อยู่ใกล้ ใกล้ใกล้ไปเหลี่ยมใช่ไหม
มันเหลี่ยมโทเทมไฟเหรอเดี๋ยวดูให้
มันเฝ้าเลยวะมันถึงได้เฝ้า สวัสดีพี่ดีครับสวัสดีครับ
ไม่มันก็ก็ต้องตายแล้วจริงๆถ้าหาโทเทมไม่เจอถ้าเฟสสองหาไม่เจอต้องตายแล้วจริงๆ
ช่วยผมด้วยครับ
ที่มีอันหนึ่งไม่ใช่โทเทมไฟครับ
ช่วยผมด้วยครับ
หาอยู่หาอยู่ นี่ก็ไม่ไฟอะโก้ อย่าบอกว่าแถวโก้นะโทเทมเนี่ยเนี่ย
ไปเลยครับ
เบสเจออันนึงไม่ไฟใช่ไหมพี่เจออันนึงไม่ไฟเหลือเหลือแถวโก้อันแถวแถวโก้ล่ะ
มันทีเดียวเลยนะครับออกได้ก็ออกนะครับ ออกเลยดีกว่าครับ
ใช่ก็ว่างั้นแหละ
ออกเลยครับออกเลยครับออกดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะพลาดขึ้นมานะครับ
ใช่โก้พี่เจอโทเทมแล้วถอนถอนได้ก็แย่แล้วโก้
โอเคพี่ ทำไมพี่
อะ อยู่ตรงรถ
ถอนถอน
อยู่ตรงรถเคนอะ
ถอนเลยครับ
เลยถอนเลยพี่ถอนเลย
ถอนได้เหรอ ได้เหรอวะ
ถอนถอน ได้ได้ได้
มันเฝ้าแบบเลื่อยรอเลยเนี่ยเลื่อยรอเลยเนี่ย
ยื้อยื้อยื้อ เขาเขาถือเรื่อง
โทเทมอยู่อยู่ข้างโก้อะโก้โทเทมอยู่หน้าพี่ที่พี่หันหันหน้าไปโก้โก้เห็นใช่ไหมที่พี่หันหน้าไปอะโก้โทเทมอยู่นั่น
เลยถอนเลยพี่ถอนก่อนถอนก่อนลองลองลอง
ถอนไม่ได้ ถอนไม่ได้จริง
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวไปถอนเองเดี๋ยวไปถอนเองอยู่ตรงไหน
ข้างแมส เฮ้ยปล่อยวะ
เฮ้ยเขาเลื่อยไปตัวคนเปิดเรียบร้อย
วิ่งโก้วิ่งก่อนโก้
โอเคพี่ เบสไฟหลุดนี่เหรอ
ไปไปไปรอช่วยเพื่อนให้
พวกเขามีตีของตกด้วยวะ
ใช่พี่ลมนะ
ไม่นะพี่ โอ้โห
โหหมดนะเนี่ยอย่างเงี้ยหมดนะเนี่ย
เออ โทเทมอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไหนนะพี่
อยู่ข้างแมสอ่ะ
รถเหรอ
คือเปิดเปิดประตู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 ก่อน
ชอบปะ
ไปยกได้เลยยกได้เลยยกได้เลย
กลับปะ กลับไหม
ยกได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่หน้าเบสเลยเขาอยู่หน้าเบสเลย
โอเคโอเคโอเคมีทางหลัง
อืม เขาอยู่นิ่ง
เขาปล่อยเขาปล่อยแล้วเหรอ
ไปออก ไปออกไปออก
ปล่อยปล่อยปล่อยหรือเปล่าปล่อยจริงหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าล่ะ ประตูไหนประตูที่พี่โดนเพิ่งโดนแขวน
นั่นแหละนั่นแหละ
ประตูไหน ประตูประตูเลย
ประตูรถเหลืองนั่นเหรอ
ใช่ โกไปออกโกไปออกอีกบานก็ได้นะ อีกบานก็เก้าเก้าแล้วแต่อีกบานอยู่ไหนไม่รู้นะ
ใช่เหรอพี่
ไม่รู้อยู่ไหน
เออออกมา
หลุมหลุม
ก็ก็จะหลุมใช่ไหมงั้นพี่ออกนะโอเค
ไม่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 เจอพี่ อุ้ยทำไมเขาเลื่อยมาฝั่งนี้ล่ะ
โกไหวไหม
พี่เขาเลื่อยมาฝั่งนี้ไหวพี่ไหวไหว
ไหวนะ
กลับ ไปตรงนู้นก็ได้วะไอ้บ้าเอ้ย
ไม่พี่อาตาดำลากอยู่เขายังไม่มาเขาอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ไปพี่กลับออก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 
โก้อย่าบล็อกโก้อย่าบล็อกอย่าบล็อกโก้ไม่โก้อย่าบล็อก
ออกกันออกกัน
อย่าบล็อกอย่าบล็อกโก้ไม่ไม่ไม่อย่าบล็อกอย่าบล็อกไม่
เข้าหมุนเจ็ดสองไงให้มันไวๆวะ ฟึบฟึบฟึบ
ฆาตกรน่าจะยอมใจอะมาเป็นปาร์ตี้ เราคือ family
ขอ แต้มฟูนเอ้ยแม่งเดี๋ยวกล้องกูทำไมเอียงวะเนี่ย
แต้มเจ็ดหมื่นสองเองอะโคตรน้อยเลย
กล้องเอียงเฉยเลย บ้าเอ้ย
บาร์บีคิว บาร์บีคิวไม่ติด อ๋อประมาณว่าเขาบอกว่าบาร์บีคิวไม่ติดนะ โอเค